ที่ 55
เออ มันย่างมาจากทางไหนเนี่ย
คือ
นะ
ฮะมันย่างมาจากทางไหน
ยัง
ย่างมาหน้าบ้านเนี่ยนะ เต่าเด้อค่ะ เต่าพญาเต่า
หา
เต่ามาหาผู้ใหญ่บ้าน ไก่มันฮ้องติเจ้าจึงได้ฮู้
เนี่ย
เออ
แต่ว่ามันสิโศกเราเด้อสะดอกว่า
55 โชคตัว
โชคโชคพญาเต่านี่เนี่ยเต่ายักษ์เต่าใหญ่
เจ้าก็ดีจ้ะ
เนี่ยมาหน้าบ้านอีหลีน่ะ
แม่นคนนี้คนเนี่ยคนนั่งอยู่เตียงมันออกมาเนี่ย มันออกมาเนี่ย
เจ้าเห็นตอนแรกเจ้าคิดว่าอหยัง
มันเป็นอย่างไกลขึ้นมันก็คนเลยเอ้า โศกแล้วคนเลยวาง
เออดีแล้วล่ะ โชคอีหลีบ้านเลขที่อหยัง
55
55
เปิด ใหญ่คักใหญ่อีหลีแล้วเนี่ย
พญาเต่า
เต่า เปิดมาให้โชคเจ้าคักอีหลีเด้
ให้โชคเจ้าตัวนี้ ไปกัน เฮ้ย ไปไหนหาย ไปไหน
เออตัวใหญ่คน
ไปบ้าน
เอาออกมาแม่
ใหญ่ เดี๋ยว
บักลา
คนเห็นเพิ่นบ่เห็นนั่นมันต้องยับออกจากเพิ่นเพิ่นจักสินี่เพิ่น
ตี
แต่เห็นข้างหน้าเพิ่นสิบ่นั่น
ยับออกมามันสิเอาหัวออกมานี่
บ่อาหารหลายๆ
คือ
น้องเนี่ย
ปล่อยดอกเทียนมันก็เพิ่นจ่อโพด
มองคนอุดมสมบูรณ์
ว่านั่นบ่สัตว์ป่าสัตว์อีหยังหลายๆพุ่น เขาเจ้าสิว่าซะบ่ว่าดอกติ
บ่ว่าดอก
พญาเต่าเลยเนี่ยมันใหญ่คักเนี่ย ว่าแม่นเราสิจำศีลอายุยืนเด้เต่าเนี่ย หลายปีละมั้งเนี่ย
ไป
โอ้42นี่ก็งามเด้อ
เนี่ย
อยู่เสีย
โอ้ยมันมาให้โชคเจ้าลุง
นั่นดิโชคหมานโชคหมาน
ใช่ไหม
มึงมัง
มีปล่อยใด
มันไอ้ทองมันมีเลขบ่เนี่ย
มีปล่อยใดล่ะ
เจ้าไล่หมาขึ้นให้ข่อยนี่ พวกน้องแก้งอยู่ต่ำน่ะ
มึงก็สิไล่ให้
จักว่าสิเฮ็ดจังไดกับมัน